สวัสดีครับ วันนี้เรามาศึกษาข้อหารือภาษีอากรในเรื่อง ภาษีเงินได้นิติบุคคล กรณีการหักค่าสึกหรอและค่าเสื่อมราคาของทรัพย์สิน ประเภทโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องประกอบด้วยมาตรา 4 มาตรา 4 จัตวาแห่งประมวลรัษฎากร และพระราชกฤษฎีกาฉบับที่ 473 ข้อหารือมีรายละเอียดดังนี้ครับ กรณีการหักค่าสึกหรอและค่าเสื่อมราคาของทรัพย์สิน ประเภทโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ซึ่งบริษัทได้ซื้อโปรแกรมคอมพิวเตอร์ โปรแกรมบัญชี และพร้อมใช้งานเมื่อวันที่ 1 มีนาคม 2552 การหักค่าสึกหรอและค่าเสื่อมราคาทรัพย์สินดังกล่าว บริษัทจะหักตามมาตรา 4 แห่งพระราชกฤษฎีกาออกตามความในประมวลรัษฎากรว่าด้วยการหักค่าสึกหรอและค่าเสื่อมราคาของทรัพย์สิน ฉบับที่ 145 พ.ศ. 2527 หรือตามมาตรา 4 จัตวา แห่งพระราชกฤษฎีกา ฉบับที่ 145 พ.ศ. 2527 ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชกฤษฎีกาออกตามความในประมวลรัษฎากรว่าด้วยการหักค่าสึกหรอและค่าเสื่อมราคาของทรัพย์สิน ฉบับที่ 473 พ.ศ. 2551 แนววินิจฉัยมีดังนี้ครับ กรณีการหักค่าสึกหรอและค่าเสื่อมราคาของทรัพย์สิน ประเภทโปรแกรมคอมพิวเตอร์ บริษัทหรือห้างส่วนนิติบุคคลที่ได้สิทธิ์ในการใช้ลิขสิทธิ์โปรแกรมคอมพิวเตอร์ มีสิทธิ์เลือกหักค่าสึกหรอและค่าเสื่อมราคาได้ดังนี้ 1. การหักค่าสึกหรอและค่าเสื่อมราคา กรณีไม่จำกัดอายุการใช้ ในอัตรา10%ของมูลค่าต้นทุน เพื่อการได้มาซึ่งลิขสิทธิ์ในโปรแกรมคอมพิวเตอร์ และกรณีจำกัดอายุการใช้ ในอัตรา100% หารด้วยจำนวนปีอายุการใช้งานตามมาตรา 4 วงเล็บ 4 แห่งพระราชกฤษฎีกา ฉบับที่ 145 พ.ศ. 2527 2. การหักค่าสึกหรอและค่าเสื่อมราคาตามมาตรา 4 จัตวา แห่งพระราชกฤษฎีกา ฉบับที่ 145 พ.ศ. 2527 ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชกฤษฎีกาฉบับที่ 473 พ.ศ. 2551 ดังนี้ 1. ภายใน 3 รอบระยะเวลาบัญชี นับแต่วันที่ได้รับทรัพย์สินนั้นมา ในกรณีที่รอบระยะเวลาบัญชีใดไม่เต็ม 12 เดือน ให้เฉลี่ยตามส่วนสำหรับรอบระยะเวลาบัญชีนั้น โดยจะเลือกใช้วิธีการทางบัญชีที่รับรองทั่วไปวิธีใดก็ได้ 2. กรณีบริษัทหรือห้างส่วนนิติบุคคลที่มีสินทรัพย์ถาวร ซึ่งไม่รวมที่ดินไม่เกิน 200 ล้านบาท และมีการจ้างงานไม่เกิน 200 คน ให้หักค่าสึกหรอและค่าเสื่อมราคาเบื้องต้น ในวันที่ได้ทรัพย์สินนั้นมา ในอัตรา40%ของมูลค่าต้นทุนสำหรับมูลค่าต้นทุนส่วนที่เหลือ ให้หักตามเงื่อนไขและอัตราที่กำหนดไว้ในวงเล็บหนึ่ง